ลิซ่าแบ็คพิงค์นี่ทำอะไรก็เป็นประเด็นนะครับ ขนาดเปิดค่ายเพลงใหม่ เปิดตัวซิงเกิลใหม่ Rockstar ของเขาก็ยังไม่วาย มีสื่อเกาหลีครับ บอกว่า อยู่ที่เกาหลีไม่ได้ละสิ ต้องกลับมาอยู่ที่ไทย เป็นไงล่ะ ดังไหม เรียกว่ามีคนออกมาเดือดกันเลยนะครับ ว่าเลิกเหยียดกันกี่โมง หลังจากที่มีการวิจารณ์ลิซ่าที่ออกมาเปิดเพลงตัวใหม่แล้วไม่มีภาษาเกาหลีเลย ประเด็นคือไม่มีภาษาเกาหลีเลย โดยเขาบอกว่า แฟนคลับแล้วกันแฟนคลับลิซ่าก็บอกว่าอย่ามาอิจฉาลิซ่าเลย ถ้าตัวเองดังไม่เท่าเขา ทันทีที่เพลง Rockstar นะครับ เปิดซิงเกิลออกมา 24 ชั่วโมงใน 1 วันเนี่ย ก็ปาเข้าไป 32 ล้านวิว กลายเป็นเพลงที่อัปโหลดและมีคนเข้าไปดูเยอะที่สุดในระบบของ ช่องเขาเลยนะฮะ ของระบบของ YouTube เขา โดยหลังจากที่มีการปล่อยเพลงกันออกมา ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ครับทำไมไม่มีภาษาเกาหลีล่ะ บางคนเนี่ยบอกลิซ่าเปลี่ยนจาก K-pop K-pop ก็คือเกาหลี ไปเป็น T-pop T-pop ก็คือไทย และคงจะดังแค่อยู่เฉพาะในไทยเท่านั้นแหละ ยอด stream ใน YouTube ใน Spotify ก็ขึ้นอันดับหนึ่งแค่ในไทย เพราะในเกาหลีใต้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 29 ในฟิลิปปินส์ฮ่องกงอันดับที่ 14 ไต้หวันมาเลอันดับที่ 10 สิงคโปร์อันดับที่ 9 อินโดนีเซียลำดับที่ 79 พร้อมระบุว่าต่างก็เป็นเพราะคนไทยช่วยกันปั่นยอดครับ เนื่องจากการขึ้นมาติดอันดับ top 10 ใน iTunes ไทย แต่ไม่ติด top 100 ชาร์ตของเกาหลีใต้ด้วยซ้ำนะครับ แหมแต่ล่าสุดนะฮะหลังจาก ติ่งเดิมเกาหลีเนี่ยเขาเหยียดลิซ่ากันมาเนี่ยลิซ่าก็ได้ลบคำสบประมาทนะครับ โดยเพลง Rockstar เนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งที่ฟิลิปปินส์อันดับ 5 ในตุรกีด้วยนะครับ โอ้ นี่ ไม่ว่าลิซ่าจะทำอะไรก็มักจะเป็นประเด็นดราม่าและเป็นกระแสเสมอ ไม่วายจะมีการปะปนเรื่องนี้เข้ามา ถามว่ารณรงค์คิดไงกับการเหยียดที่ลิซ่าโดนเหยียดรอบนี้ ก็ธรรมดาฮะ น้องเขาเก่งครับ คนทำไม่ได้แบบน้องก็อิจฉาเป็นธรรมดา แล้วน้องเป็นคนไทยด้วยไงรณรงค์จะเชียร์คนไทยอ่ะมีอะไรปะ ถึงจะไม่รู้จักเพลงเขาเลยก็ตามนะครับ เกิดรุ่นผมเนี่ย มันไม่ได้มีติ่งเกาหลีแบบสมัยปัจจุบันขนาดนั้น ปัจจุบันนี้มันไปไกลแล้ว ผมต้องยอมรับผมตามโลก ทางวงการบันเทิงไม่ทันจริงๆ ส่วนตัวผมไม่ใช่แฟนคลับของลิซ่าหรอกแต่มองในฐานะคนไทยก็มองว่า แสดงว่าลิซ่าเนี่ยเป็นสินค้าทางวัฒนธรรม เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมที่เกาหลีเขามีความเสียดาย เพราะมันเสียดาย มันถึงได้เหยียดเราครับ ก็เพราะเราเก่งไงฮะลิซ่าเก่ง เขาก็เลยเหยียดลิซ่า เหตุผลมันมีแค่นี้ ถ้าไม่ได้กลัวว่าเขาจะเก่งกว่า จะมาเหยียดกันทำไม ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ คนไทยในต่างแดนเก่งๆมีเยอะนะครับ แต่อันนี้คือเก่งเป็นคนไทยต่างแดน ระดับ worldwide ด้วย ไม่ธรรมดาครับ ยังไงก็ตามนะครับ อย่าลืมนะ อุดหนุนเมืองไทยนะครับ ฉากเปิดตัวอุตสาหเป็นเยาวราชทั้งที คงจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่รุนแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีภาษาเกาหลีในเนื้อเพลงด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครนะครับ ถ้าอยากจะปรึกษากฎหมายกับทนายรณรงค์นะครับกับของทนายคู่ใจ โทรมาสมัครสมาชิกกันได้ที่ 087-711-2224 นะครับเราขายเป็นบริการค่าปรึกษานะครับเป็นแพ็กเกจนะ ปีละ 3,000 บาทนะครับ ปีละ 3,000 บาทนะครับถ้าใครจะสมัครก็โทรมาที่ 0877112224 ครับ เราต้องหา service มาขายนะครับ ช่องจะได้อยู่ได้นะฮะ ถ้าสนใจถ้าจะปรึกษากฎหมายฟรีเนี่ย 092-453-3393 จะร้องทุกข์ขอมูลนิธิช่วยเหลือ 092-420-2599 ถ้าอยากจะปรึกษากฎหมายส่วนตัวกับรณรงค์หรือกับของออฟฟิศทนายคู่ใจมีค่าบริการเป็นรายปีนะครับ ทางโทรศัพท์นะฮะปีละ 3,000 บาทครับ โทรมาที่ 087-711-2224 ครับ